มึงก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิมึงก็มาดิ
ไม่ได้ไม่ได้
มาดิ
หยุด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 
ตำรวจมาตำรวจมา
อยากให้แบบ
หิวก็แดกข้าวห้าวก็แดกตีนนะครับ
โอ้ย
ตรงนู้นนะโต๊ะนู้นเบาๆหน่อยครับโต๊ะนู้นเบาๆหน่อยไม่พอใจก็เปิดหมัดได้นะครับ
เฮ้ย เสียงสลีปเนี่ยวะ
ได้ยินถึงตรงนี้เลย
เขาตั้งใจเขาตั้งใจสลีป
โอ้ จะโดนตีนเอาสิ
ปะ จะเข้าปะ
แป๊บนึงครับ
ปะคำลาปะ
ขอทุบขวดก่อน
พี่จาขอบฮะเกิดอะไรขึ้น
จาขอบครับ
ว่าไงครับ
เมื่อกี้จาขอบพูดกับใครหรือเปล่าฮะหิวข้าวฮะ
ก็หิวข้าวก็แนะนำคนอื่นเฉยๆครับ
ผมได้ยินหลายรอบแล้วไงผมก็ตกใจเลยว่าใครหิวข้าวหรือเปล่า
เมื่อกี้แล้วนะ
พี่ดำเมาขนาดนั้น
ก็ถ้าหิวก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมอย่าปล่อยให้หิวนะครับ
ก็เลยมาถามเนี่ยว่าหิวอะไรเนี่ย
อ๋อหิวไหมล่ะครับ หิวหรือเปล่า
ก็หิวอยู่นะฮะ
ผมก็แค่สงสัยฮะ
โอเคครับหิวก็ไม่เป็นไรหิวก็อย่าลืมไปทานนะครับผม
ก็อย่าลืมทานเหมือนกันนะฮะ
ครับ ได้ ได้ได้เล่น
จะเอาไหมอ่ะ
เอาไหมล่ะ ฮะ
เอาอะไรอ่ะ
ไอ้คอมมีปัญหาอะไรใคร
ไม่มี
จ้าจ้าขอบสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ขยันฟาร์มกันเลยนะคะพักบ้างไหมเนี่ย
อ๋อช่วงนี้ไม่แล้วครับ
อ๋อโอเคค่ะ
ช่วงนี้ไม่ขยันหาหาตังค์ครับขยันหาตีนครับช่วงนี้
เออหาตีนใครคะตีนนะคะ หาตีนไหมคะนะคะ
ไม่มีไม่มีอะไรค่ะ
เป็นไรอ่ะ
พี่กรณ์บอกว่าวุ่นวายแบบถามหาไม่เจอทั้งผับเลย
ไม่มีเมื่อกี้เพิ่งพี่เปิดซีรีส์กันรักวุ่นวายกับเจ้าชายจักรยานอ่ะ
ป่าไม่มีไร
พี่ตาเราเป็น family กันหรือเปล่า
ใช่หนูออกเสียงผิดลูก
family
ฟาร์มเลยฟาร์มเลย
ได้เล่นได้เล่น
ไม่ใช่ family กันหรอทำไมไม่มีใคร
ยังไงดีครับพี่ตั๊ด ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากแบบ
แป๊บหนึ่งนะ
ปาเงินอยากปาล์มตีนมากกว่าช่วงนี้ไป
โอ้โหใจเย็นใจเย็น
โน่นค่ะพี่แม็กยืนอยู่ฝั่งอ้าวยืนเหรอ
เปิดอุ้มเลยจะกินแล้วต้องติดแล้ว เอาเวลาเวลาตำรวจแล้วตำรวจแล้วมีตำรวจเลยดิมีตำรวจเลยดิ
เอา ใครนี้ จะขอบบอก
เล่าไม่ได้ไงเพราะว่ามันเรื่องส่วนตัวของเนียเขาเดี๋ยวรอมา
ตอนนี้
มามาถามเนียแล้วกัน
ผมบอกนะ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวพี่โนเนียแล้วนะ
ทำไมอ่ะจ้าขอบ
พอดีเมื่อกี้ไอ้แบบไอ้หัวเหลืองกับไอ้หัวไอ้หัวเกรียนมันมาแบบ
มาแบบมาแบบอะไร
มันไม่ได้มันพูดแต่ผมแบบนี้ไม่ได้
มันพูดว่าอะไร
ผมก็แค่พูดไปบอกคนที่อยู่ในผับว่าหิวก็แดกข้าวห้าวก็แดกตีนแค่นั้น มันก็เดินมาบอกว่ามันก็เดินมาบอกว่าจาขอบหิวเหรอ
อะไร
จะให้พี่เหรอหนึ่งสี่เจ็ด
เอาไงดีเอาไงดี
ไม่ติดครับแบบ
โอ้ขอบคุณครับ
ไม่ติดนะคะ
ยังไงพี่นวลเนี่ยผมขอแค่พี่พูด อยู่ไหม
นวเนียมันไปฉี่อยู่
พี่ตั๊ดเอาไงผมไม่ไหวแล้ว
เอ้าทำไมอ่ะ
ผมไม่ไหวแล้วผมบอกเลย
นัวเนียโดนอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันอยู่ซ้ายนี่ว่ะ
ไปฉี่
ซ้าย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 ไอ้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 นู่นไงนู่นไงภาระอยู่นู่นภาระอยู่นู่น
ไม่แล้วนัวเนียเป็นไรอ่ะ
ไปฉี่ไปฉี่ไม่มีอะไรไปฉี่ไม่ได้ตาย
โอ้ ตกใจเลยนึกว่าโดนนึกว่าน้องกูโดนแล้ว
เรื่องอาภาระกับพี่นนเนียไม่เกี่ยวครับแต่หัวเหลืองไอ้หัวเกรียนผมขอนะครับเสียขออนุญาตเสียไว้ก่อนนะครับ
คนไหนวะ
ที่มาด้วยกันกับภาระใช่ไหม
ที่นั่งอยู่ในห้องสองคนเมื่อกี้ครับ
อ๋อ
เมื่อกี้ผมก็แค่เป็นไม่ผมก็แค่เป็นห่วงคนข้างในผมก็แค่
เฮ้ยเราต้องใจเย็นหน่อยนะเราวัยรุ่นนะ
หิวก็แดกข้าวห้าวก็แดกตีนมันเดินมาถามผมว่าหิวเหรอครับอย่างเงี้ย
อ๋อ
ผมก็หิวนิดหน่อยครับตอนนี้
อ๋อไอ้เรื่องนี้เสียไม่ยุ่งดีกว่าวะ
โอเคครับเสีย
ถอดเสื้อรอเลย
ขอโทษขอโทษ
ถอดเสื้อรอเลย
แม่งถอดเสื้อ
โอเคโอเคใส่ก่อน
โอ้ยรุ่นใจร้อนว่ะ
น้องพูดขนาดนี้นะแต่ก็ต้องใจเย็นก่อนนะ
ไม่แล้วแล้วมึงดูไม่มึงดูนู่นมึงดูนู่นโนเนียโนเนียยืนคุยกับพศอยู่เดี๋ยวดิ
ไม่ใช่บะจางบะจาง
เสียคะ
เออพระจางพระจางยืนคุยกับพศเอ้ย
ขอตังค์ชัวร์กูเดาเลย
แน่เปิดแน่เปิดแน่
บอกเลขกระเป๋าชัวร์
กระเป๋าสองห้ากระเป๋าสอง
วันนี้หนึ่งเก้าค่ะ
กระเป๋าสองห้าอะไรจ้ะ
พี่ตา
วันนี้สิบเก้าเลยค่ะกระเป๋า
มานี่หน่อยค่ะ
ตัวเลขน่ารัก
ไปฟาร์มหรือยังวันนี้สะเดาฟาร์มยัง
ฟาร์มแล้วค่ะเอางี้สะเดาให้รักรักเสียสะเดาให้อันนี้
มีข้าวให้เราจ้ะ
ขอกระเป๋าหน่อยค่ะ
กระเป๋ายี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าค่ะอ่ะหมูดิบไปนะคะ
ว้าวหนึ่งอันจะขายได้ร้อยหรือเปล่าเนี่ย
ใช่เอาเตียงพันสองพี่สองอันใช่ปะ
เมื่อกี้อ่ะขายมะละกอได้เจ็ดร้อยเองค่ะ
เชื่อจะไปทำอะไรดีวะเนี่ย
มาคุยกันหน่อย
พอดีว่าเมื่อกี้เดินไปตรงนู้นนะคะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าแล้ว
มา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 สะเดาเดินมา
แล้ว
ใช้เงินอ่ะก็เลยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เจอกันใช่
เขามี
สามสาม
เอาไง
พี่ไหวนะพี่สองเลย
เฉียด
ถ้ามีจริงๆอ่ะถ้ามีจริงๆนะ
เฮ้ยผมไม่ยอมผมผมยอมไม่ได้แล้วให้มันรู้บ้างว่าที่นี่มันที่ไหนให้มันรู้ซะบ้าง
ตำรวจอยู่ตรงนี้พูดไม่ได้
จังไม่ไม่ติดครับก็แค่พูดอะเขาจะจับผมไหมล่ะ
ก็ขอพูดดีๆครับ
ขอโทษครับพอดีแบบผมมันขึ้นไปหน่อย
รถนะพี่
โอ้ยขอบคุณครับ
ขอวันขอสักวันจริงปามาวันนี้ไม่เอาแล้ว
อะไรนะ
ทะเลาะวิวาทจ่ายค่าปรับเท่าไหร่ครับ
พี่ไปจัดการ
โอเคโอเคได้ได้ได้
ไอทีไม่เกี่ยวไอทีไม่เกี่ยวไอทีไม่เกี่ยว
ขอบคุณนะ
ทะเลาะวิวาทเหรออย่าเลยเก็บตังค์ไว้ซื้อเป็นโตดีกว่าคุ้มกว่า
อืมช่วงนี้เราต้องอดทนจะขอบเราต้องกัดฟันไว้
ไม่ได้ดิ
ใช่
ไม่ได้
กัดฟัน
ไม่แล้วพอดีเราแต่งตัวมาพอดีเลยว่ะชุดแม่งแม่งได้ว่ะมันมีพลังอ่ะพี่มีพลัง
พลังของพี่โจรพลังของพี่โจรไง
เออ
พี่จะบอกว่าเหมือนเดิมการที่เราจะเอาชนะคนเวลานี้คือล่อให้มันต่อยเราก่อนแล้วเดี๋ยวช่วยกันแคปจอไปส่งเอ้ยถ่ายรูปไปส่ง
ไม่ดิผมจะวิ่งไปเปิดเลย
ไม่ได้แบบวิ่งไปเปิดเราเสียเปรียบเราเปิดก่อนเราให้เขาเปิดก่อน
ถ่ายทันไหมล่ะ
ทันถ้าเกิดว่าแค่จาขอบพูดเข้าไปกวนตีนอ่ะผมเอาหยิบมือถือ
อยู่ไหน
แป๊บเดียว
ครับผมอยู่ในผาครับผม
ออกมาดิหน้าผับมีเรื่อง
ได้ครับ
หัวเขียวโอซีใครใครว่าหัวเขียวนู่นน่ะเหรอนู่นเสียว
พี่ว่าพี่มาแล้วว่ะ
เปิดเลยไหมเปิดไหมล่ะพี่ติด
แต่ว่า
มันไม่ใช่เรื่องของแต่คือที่เปิดนี่ไม่ใช่ของพี่โนเนียนะผมบอกแล้วนะผมจะล็อกเป้าแค่สองคน
มันแต่เราก็ไหวเหรอวะ
กี่คน
พี่อะไหวแต่ว่าเราเราแค่เขามาเท่าไหร่ครับ
มีอะไร
เขามาสี่
ใครพวกใคร
เล็งเลยอาภาระผมไม่ใส่ผมจะใส่ไอ้หัวเหลืองไอ้หัวเกรียน
ด้วยได้ไหมแจมได้ไหม
เรา family อยู่แล้ว
เดี๋ยวก่อนมามาคุยก็ได้หรือเปล่ามาคุยก็ได้
เอาเลยป่ะเอาเอาเลยไหม
เดี๋ยวก็
คุยไปแล้วโหไอ้ดำมึงเซเลย
เฮ้ยแล้วเมื่อไหร่จะมาเนี่ย
ให้มันเคลียร์ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้แล้วไม่มันไม่ใช่เรื่องของพี่โนเนียเว้ยพี่บอกเลย
เอาเลยป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเนียมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปคุย
รอเนียมาก่อนรอ
พี่ไม่ต้องคุยแล้วพี่ขอบพี่ไหว
เนียมาก่อน
ว่าไงว่าไงว่าไง
พี่โจดิพี่
สวัสดีครับ
แต่ต้องไปประชุมแก๊งก่อนนะครับ
พี่ดำ
ผมไหว
พี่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 หัวเหลืองกับพี่หัวเกรียนมา
เปิดได้ไหมน้อง
คุยอะไรนิดนึงได้ไหม
หนูว่าหน้า
เดี๋ยวคนใส่ชุดเนี่ยคือใครมิสิกมาใครอ่ะคนนี้คือใครเนี่ย
เนี่ย
หนูอะ
คุยกับน้องผมตรงนี้ได้ไหม
หนูหนูเปล่ามาด้วยกัน
ไม่ได้มาด้วยกันครับ
ตรงไหนดีวะตรงไหนดีวะ
ง่ายกว่าถ้าเราเคลียร์กันอย่างเงี้ย
มีอะไรจะขอบเรื่องมา
ไม่มีอะไรครับ
จะขอบเนี่ยคุยกัน
พอดีพอดีหิวนิดหน่อยอ่ะ
สวัสดีครับพี่อ้น
แต่ตอนแรกก็หิวข้าวนะ
คือคือคือลอง
ตอนนี้หิวตีนอ่ะ
นิวแป๊บนึงนิวนิวถอยไปก่อนแป๊บนึง
โอเคครับ
พี่คุยกันบ้างกัน
ไว้ก่อนนะลองคุยกันนะ
ครับ
อ่ะลองคุยเมื่อกี้มันคือยังไงกันมันมันคืออะไร
ปล่อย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 ผมหน่อยปล่อยผมหน่อยปล่อยผมหน่อย
ก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ แต่ว่า
มีอะไรกับน้องผมหรือเปล่า
ด้วยสถานการณ์นะครับ ไม่ผมได้ยินคุณพูดไง
ครับผม
ตอนแรกผมก็ยืนอยู่เฉยๆไง
แล้วหิวไหมล่ะ
ติดเหรอ
แล้วจะถ้าถ้าหิวแล้วจะทำไมอะฮะ
ก็ก็มาครับก็ตามมาเดี๋ยวครับ
ตัวตัวนะมันแบบมันมันเท่าๆกันนะแต่ว่า
หิวก็ตามมาครับ
เรื่องอะไรเนี่ยเรื่องอะไรเรื่องอะไร
เอาหิวก็ตามมาเดี๋ยวครับเอาเด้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 มึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิ story นะดูไว้เป็น story นะคนดูดูไว้เป็น story นะดูไว้เป็น story นะ
เป็นไงเป็นไง
ไม่เป็นไงครับ
มือลงมึงเอามือลงก่อนมึงเอามือลงก่อนมึงมือลงแล้วมึงคุยกับกูก่อน
ว่าไงครับ
มันเป็นไงมันเป็นไง
ไม่เป็นไงครับผมก็แค่บอกว่าหิวก็แดกข้าวห้าวก็แดกตีน
แล้วทำไมพูดอย่างนั้น
ก็ผมก็แค่แนะนำให้คนอื่นเขาที่หิวไปกินข้าวไง
กูไปบอกมึงแล้วใช่ไหมจ้าขอบ
ไม่แต่มันไม่ใช่เรื่องของพี่โนเนี่ยนะผมบอกเลยมันเป็นเรื่องของผมถามว่าคนอื่นก็ได้ยินแล้วทำไมคนอื่นไม่มาเดินเข้ามา
มึงพูดอย่างไงไม่ได้เว้ย
ไม่แล้วสองคนนั้นเข้ามาเดินหาผมแล้วทำไมคนอื่นเขาไม่เข้ามาเดินหาผม
แป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็นคุยกันเบาลงก่อนเบาลมก่อนควบคุมตัวเองเบาลงได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ถ้ามึงจะมีเรื่องหรืออะไรกูก็ไม่ติดนะแต่สิ่งที่มึงพูดออกมาไม่ใช่เรื่องของกู
ถูกต้องครับไม่ใช่เรื่องของพี่ครับ
แล้วมึงเป็นใครน้องกูหรือเปล่า
ก็ใช่ก็ถูกต้อง
เออเราคืออะไร
แวมมาเลย
เออ
ฮัลโหลฮัลโหล
แล้วมึงเจ็บตัวดีหรือกูจะยืนยิ้มแล้วหัวเราะ
แล้วถามว่าพี่มีเรื่องเมื่อกี้มีเรื่องผมจะอยู่เฉยๆอ่ะเขาบอกว่าเขาต้องการมาคุยดีๆอ่ะแบบนั้นมันคือการคุยเหรอมันก็ไม่ได้แปลว่าการคุยดีๆแล้วพี่ถ้าการคุยดีๆของเขาคือเขาต้องคุยกับพี่สองคน
จาขอบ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 
ครับ
เองมีสมองเองมีความคิดเรื่องบางเรื่องเราไม่ต้องแสดงอะไรแบบนี้นะรู้เปล่ารู้กูรู้กูเข้าใจอารมณ์มึงกูเคยผ่านมาแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้เข้าใจไหม
คือแบบ
กูเข้าใจกูเข้าใจกูเข้าใจมึงมึงคือน้องกูพวกเราคือ family แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่
สุดเบรกหลังปีเลยพี่เอ้ย
เข้าใจกูปะเนี่ยกูเข้าใจอารมณ์มึงนะเว้ยมึงอยากพุ่งตอนนี้ยังไม่ใช่มึงท่องไว้เอาแน่แต่ยังไม่ใช่เข้าใจป่ะ
แต่ว่าด้วยความมันไม่เอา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 
จ้าครับ
ไอคอบไอคอบมึง
อุ้มเป็นซูซูบี้ซูบี้ซูบี้ล็อกให้หน่อยได้ไหมซูบี้ล็อกให้พี่หน่อยได้ไหม
ได้ได้ล็อกใช่ไหม
อืมอืมอืมไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับผบไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
ไม่เอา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 
เอารถออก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 เลยรถออกเลยเอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อน
ให้ให้พี่ละพี่ละพี่ละ
ยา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 
หนูก็มาเดี๋ยวครับ
พี่โตชิโร่พี่โตชิโร่ปลดล็อกพี่คำล่าหน่อย
ดูน้องพี่เนี่ย
อ๋อขอบต้องใจเย็นๆมันไม่คุ้มไหมทะเลาะกันไปแล้วไปเสียค่าปรับ
นี่จะขอบก็เปิดแล้วมาเนี่ย
ก็ซัดหล่ำนี้
เปิดแล้วจังหวะเนี้ยเอาแบบขนาดนี้แล้วอ่ะมาขนาดนี้แล้วอ่ะทางแล้วอ่ะย้อนกลับก็ไม่ใช่ไงเด่นอ่ะ
เฮ้ยโรเด็กคิดไม่ได้โรเด็กคิดไม่ได้เด็กกว่าทิมเลยเด็กกว่าทิมเลย
ยุแยงปลุกปั่นเหรอคะคนกระหล่ำ
เปล่าก็บอกเฉยๆไม่ได้ปลุกปั่นบอกในทางที่ดี
ไม่คุ้มเดี๋ยวพี่ดูค่าปรับก่อน
ก็บอกในทางที่ดีก็พอได้คนสองคนอยู่มั้ง
ผมขอค่าปรับ
วิว่าคือพันเดียวค่าปรับแต่จำคุกหนึ่งชั่วโมง
ผมยอมติดครับปล่อยผมหน่อย
ให้ดับเพลิงไหมคะ
พี่สุบี้ปล่อยผมหน่อยครับ
ขอบใจเย็นๆก่อนชั่วโมงหนึ่งเลยนะขอบ
ก็แค่พันเดียวครับก็แค่พันเดียว
พี่มีวิธีแล้วพี่มีวิธีให้เราเย็นลงแล้ว
หาอะไรทำ
ไปทำงานของเราไหมงานของเราเนี่ยมันมีมันมีตัวตัวอยู่
ใครอ่ะคนนี้คนนี้ใครอ่ะครับสวัสดีครับ
โจ
โจ
เอาไหม
อ๋อปิดหน้าปิดตาสวัสดีครับ
โอเคไหม
เราไปทำงานของเราดีกว่า
เนี่ย
หัวเขียว
โอเคครับทำงานครับทำงานครับ
หัวเขียวอ่ะ
ไม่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 ผมรู้เจ้าขอบดีเจ้าขอบมันเอาแน่มึงพูดไปงั้นแหละมึงเอาแน่
ปล่อยมือผมเลยครับทำงานครับผมขอใส่เสื้อหน่อยครับ
มันเอาแน่อย่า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 พึ่งชาขอบกูไม่เคยขอร้องมึงนะเว้ย
ใจเย็นๆบ้างได้ไหมขอบทำอะไรแบบใช้สติหน่อย
ครับผมจะ
ทำไปแล้วมันคุ้มไหมแล้วเนี่ยสมมติว่าขอบเข้าไปเปิดแล้วพวกพี่เนียก็ต้องช่วยแล้วเนี่ยตรงเนี้ยก็ติดคุกกันหมดคนละชั่วโมงชั่วโมง
จ้าขอบ
คนปรับคนละพันจะคุ้มไหม
มึงสัญญามึงพูดมาก่อนพูดดิ
วิถอดรองเท้า
จ้าขอบพูด
ครับ
พูดสิ
ไหมพี่
ครับผม
ยัง
ไปทำงานกันครับ
พูดสัญญา
ครับผม
ไม่มึงต้องพูดว่ามึงสัญญา
ไม่หายตัว
พี่โซบี้ปล่อยผมหน่อยครับ
เราแน่ทูบี้ล็อกหน่อย
ให้ผมจะไปทำงานไง
เดี๋ยวพี่พาไปส่งเดี๋ยวพี่ยัด
ไม่รถรถผมจอดอยู่ตรงนู้นครับพอดีเราเอารถสี่มาครับ
พี่ตัดอยู่แหละพี่ตัด
กว่า
ปล่อยแม่ไม่เอาแน่
ปล่อยเลยครับ ไม่ผมจะไปทำงานแล้ว ปล่อยผมเลยเนี่ยผมใส่เสื้อไปทำงานแล้วครับ
จาขอบยังไม่ได้
โอเค ถ้าจะขอบทะเลาะวิวาทตรงนี้พี่จะปรับเต็มจำคุกเต็ม แล้วก็จะห้าม officer คนไหนลงไปทำคดีด้วย
ได้ครับ
ใช่ไหมพี่เนี่ยพี่เนี่ยก็ปล่อย ถ้าน้องจะแบบเออแบบคุมสติคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ก็ปล่อยน้องไป
มันไม่ได้
มันเด็กอะดิ
ก็เพราะเด็กนี่ไงหนูก็เนี่ยน้องก็พูดให้ฟังอยู่ว่าเออมันไม่คุ้มแต่พวกพี่เตือนนะเขาก็ต้อง
ฟังหรอก
เออเขาก็ต้องมีสติบ้างทำอะไรอ่ะต้องแบบเอออันนี้มันคุ้มไหมทำลงไปเนี่ย
เอ้ยผมจะบอกอะไรให้อย่างแบบนี้
ว่าไป
ไอ้ห้าพยัคฆ์หนีอ่ะ เอส ที มันคือเห็นเขาพูดว่ามันคือแก๊งพี่น้องกันอะไรสักอย่าง
ครับแล้วไงอ่ะ
ไม่พูดให้ฟัง
มึงฟัง
มึงฟัง
มึงฟังจาขอบ
แต่เย็นๆ
กูขอเวลามึงแป๊บหนึ่งกูขอเวลาแป๊บหนึ่งได้ไหมมึงฟัง
โต ถามว่ากลัวไหมไม่ได้กลัวแต่ก็บอกเออมันมันมันอาจจะแบบโคกันนะอะไรอย่างงี้
ไอ้สัตว์เอ้ยเอ้ย
กูเอาแน่แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
กูเอาอยู่แล้วมึงว่าไงกูว่างั้นไอ้เหี้ยเพื่อน
มีพี่มีผม
เห็นขวดมึงเห็นขวดในมือกูไหม
ผมจะตามพี่ตลอดไป
ต้องต่อยต้องต่อย
มีพี่มีผมมีพี่มีผม
กูเอาแน่แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
พี่ซูบี้ครับผมขอใส่เสื้อหน่อยครับ
ขอบ
พี่ที่พี่
หมัดเดียวก็คุ้มหมัดเดียวก็คุ้ม
โอเคไหม
จะขอบเด็กจะเกิด
ช่วงนี้เราฟาร์มก่อนไอ้
ตรงนี้ก็ฟาร์มไปก่อนเงินมันหายากพันหนึ่งเราก็รู้ว่า
ครับผมปล่อยมือผมนะครับผมขอใส่เสื้อครับ
กูเอาแน่แต่ไม่ใช่ตอนนี้
เอาแม่งเลย
เด็กมันจะเกิดอ่ะเวลานะครับ
ยังไม่ใช่ตอนนี้จาขอบกูขอแค่นั้นขอแค่นั้นจาขอบทำงานเอารถออกแค่นั้นจบ
ไม่แต่เขาอยู่ตรงรถเลยไงตอนนี้
ไม่รถนู่นรถคันอยู่นู่น
รอเลยรอเลยรอเลยรอไว้รอไว้รอไว้เลย
เฮ้ยสัตว์
จาขอบจะไปรถหรือเปล่า
รอไว้เลย
จาขอบจะไปขึ้นรถหรือเปล่า
อันนี้ลุงใช่ปะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปส่งจะไปทำงานที่ไหนพี่เนี่ยไปเดี๋ยวไปส่งน้องนี่
เออปลดล็อก
รถใครอะพี่ตั๊ด
รถจะขอบ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปส่งเดี๋ยวพี่เอารถไอ้นี่ไปส่ง
เดินไปไหนล่ะครับ ก็มาดิครับ
เดี๋ยวพี่ไปส่งที่ไหนพี่ไปทำที่ไหน
ไม่ผมจะมาเอารถผมเฉยๆผมจะมาเอารถผม
คันนี้ไม่ใช่รถเราอะ
รถผมจอดอยู่เมื่อกี้ไงเขายืนอยู่ข้างรถผม
มึงไม่ฟังกูเลยนะ
ผมจะเดินมาเอารถครับ
หน่อยอ่ะ
จ้าขอบ
คือเขาเป็นคนใจร้อนแบบไม่มีสติมุทะลุมันไม่ช่วยอะไรนะมันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นอะถ้าเราอยากจะเล่นเราก็ต้องเล่นแบบฉลาดเลยเข้าใจปะจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนเข้าใจไหม
ไปจากนี้ไปจากนี้
ไปจากนี้ก่อนดีกว่า
ไปที่อื่นเลย
งั้นไม่ไม่งั้นเดี๋ยว
คันนี้รถใครวะ
เดี๋ยวขับตามไปแล้วกัน
มีรถ story มาขนาดนี้
มีรถขอบคันเดียวไงตอนนี้
ต้องปล่อยน้อง
พี่เราไปรถซูบี้ก่อนไปรถเจ้าขับจอดอยู่ไหน
มากนะทุกคนที่มานะขอบคุณมากเลยฮะ
ปลดล็อกครับคันไหน
อัพดึงบอกพี่ตั๊ด
ปลดล็อกรถอ่าผบคะรบกวนขอขอรถน้องหน่อยค่ะ
ผบขาวโอโมเรียกครับพี่ไว้
ค่ะ
สิ่งพี่พี่พี่ไปทำมะละกอก่อน
อันนี้รถไม่ก่อน
นี่เย็บเข้ามาเย็บจะโทรหาทุกคนเลยนะให้มา
เยี่ยมฝันดีค่ะ
ค่ะฝันดีค่ะเอาแล้วยังกอดใครเนี่ย
เพื่อน
ไม่อยากหาเงินแล้ว
เจอกันที่หมู
อยากหาตีน
เหรอ
ใจเย็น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 ก่อนใจเย็นก่อน
แล้วอ่ะ
ค่ะพี่มาไงก่อน
เสียเสียไปฟังก่อนนะครับ
ก็มาเดี๋ยวครับ
แป๊บนึงพี่เนี่ยแป๊บนึงพี่เนี่ย
เจ๊สรุปเจ๊ไปไหน
เสีย
มันฝากนิดนึง
เสียไปฟังก่อนนะครับ
ไม่ต้องฝากครับยืนอยู่ตรงนี้ไม่ต้องฝากครับมีอะไรบอกเลยครับ
พี่หนู
เป็นไรวะ
ก็ปล่อยมือดิก็ปล่อยมือดิ
หนูเปล่า
พี่ซูบี้ปล่อยมือหน่อยครับ
เสียตาฝาดหรือเปล่า
มาดิมา
ใจเย็นใจเย็นคุณตรงนี้เดี๋ยวจะจับทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าไม่หยุดก่อความวุ่นวายตรงนี้พี่มาละ
เกรงใจกูก็เกรงใจพี่ตั๊ดหน่อยมานี่
ไปก่อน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 เดี๋ยวว่า
เดี๋ยวผม
เฮ้ย
ไปทำงานก่อนพี่นู่นเนี่ย
เออเออเออไปทำงานเลยพอกันนี้ก่อนไป
ได้ได้ได้ครับพี่
ขอบคุณนะขอบคุณ
ไม่เป็นไรพี่ตั๊ดเราไปกันนะพี่ชายหาดผมฝากด้วย
เจอกันเจอกันเจอกัน
อืม
ไปไปมานี่มานี่
ขอบคุณนะโทษด้วยขอโทษด้วยวันหลังค่อยว่า
อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เมาเมาเมาที่อะไร
เปิดไม่ได้วะ
ข้างไอ้เหี้ย
ขอเปิดรถก่อนแล้วพี่ปล่อยแขนนะไปยัง
ก็หลังนะ
พี่ผอบอไว้ครับ เบอร์หนูเบอร์แป๊บนึงนะ
เราก็ไปก่อนก็ได้
สี่ห้าเจ็ด
แล้วเราค่อยตามเข้าไปทีหลัง
ดำ
ตาม
จ้าสวัสดีค่ะ
มันไปไหนแล้วอ่ะมันไปไหนแล้วอ่ะ
ไปแล้วมัน
คนเก่งไปแล้วเหรอ
ก็ตรงที่กูเป็นอยู่นี่
ไปทำงานเถอะปะมาทำงานดีกว่า
จะมาเหลวเที่ยวอะไรอย่างงี้ไม่ได้หรอ
โอเคมันต้องอย่างงี้สิวะ
แล้วยังไงเนี่ย
มันต้องอย่างงี้แต่ว่าไปไปสยามก่อนไปคุยก่อนไปคุยก่อน
ไปสยามก่อน
ขับตามมา
สยาม
พี่ไปสยามก่อนนะอย่าเพิ่งนะ
ขับตามมา ขับตามมา
นั่นไง
โทษครับฟังผมไฟเขียวนะครับโทษทีโทษทีครับโทษทีครับไปรุ่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นไฟเหรอ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เป็นไงบ้างอะ
โทษทีครับพี่ชาย
คืออะไรอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยอะไรกันวะเนี่ย
โทษโทษโทษทีครับโทษทีนะครับโทษครับโทษนะโทษนะโทษนะไปเลยไปเลยไปเลยไปก่อนไปเลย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 
ไปก่อนเลยรีบไปเลยรีบไปเลยฮะ
ไม่มี
เข้าหลังขับรถดูหน่อยนะเฮ้ย
อ่าอ่า
เออ
อุบัติเหตุไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปไปไป
นี่ไงนี่ไงไอ้สัสก็มาดิก็มาดิมึงก็มาดิมึงก็มาดิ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 มึงก็มาดิ
ไม่ได้ไม่ได้
มาดิ
หยุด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 
ตำรวจมาตำรวจมา
แยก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 
พอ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 
แยกแยกแยก
พอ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 
ถ้า
พอ
ถ้าโดนถ้าโดนถ้าโดนผมนะ
ได้ดิได้ดิ
ไอ้ขอบหยุด
พอพอพอ
มึงมาดิมึงมาดิไอ้สัส
พอพอพอ
คุมคุมเด็กด้วยนะครับ
พี่ตั๊ดยังไงครับเนี่ยพี่ผมมาอยู่ในพื้นที่ของผมนะพี่
แล้วไงอ่ะครับหิวไม่ใช่เหรอครับ
มีรถชนกันตรงนั้นน่ะ
หิวไม่ใช่เหรอครับ
ทีที
หิวอะไรจ้าออกไปหาข้าวกินแล้ว
ผมถือว่า
ไม่อยากกินข้าวครับอยากกินตีนครับ
ก็หาคนตีนแดกเองดิ
ก็ปล่อยเลยครับทำหน้าปล่อยเลยครับ
กินง่ายครับ
พี่ตั๊ดขอโทษทีนะพี่น้องพี่พูดจาไม่ดีอ่ะพี่
ติดโตไปไม่ได้ตอนนี้ไปไม่ได้เอ่อ
ติดกับใครจาขอบผมอยากรู้เลยทำไมมันถึงขึ้นขนาดนั้นเอ่อติดกับใครคนไหน
ใจเย็นพี่ใจเย็นก่อน
ตำรวจมาตำรวจมา
ไม่ติดครับใส่ได้ตลอดครับไม่ติดครับไม่ติดเลยครับใส่ได้ตลอดครับอ่าโลเด็กดื้อมาแล้วโลเด็กดื้อมาแล้ว
แล้วมันจ่อยตรงนี้พอดีโอ้โห
ไข่ไว้ชนนะได้จังหวะมากนะ
ก็ไม่ติดนะครับก็มาดิครับ
เดี๋ยวกูโทรหา
หมันหมันไอ้ตัวยืนก่อนหลบไหวเหี้ยหมันจัด
ขึ้นรถนะพี่ขึ้นรถก่อนนะ
ขอบขึ้นรถก่อน
ขึ้นรถก่อนพี่นะ
มึงก็มาดิมึงก็มาดิมึงอยู่ไหนอ่ะมึงอยู่ไหนอ่ะก็ลงมาดิเฮ้ยลงมาดิก็ลงมาดิครับ
จาขอบ ยังไง
อาไม่เกี่ยวอาไม่เกี่ยว
ไม่
ก็ลงมาเดี๋ยวครับ
พอไหมจะขอพอไหมพอพอพอ
ไหม
เบาได้แล้ว
ถ้าไม่พอพี่
ก็ได้นะ
พี่จะสั่งมาเราแล้วนะตำรวจอยู่
เฮ้ยข้างบนอ่ะเฮ้ยข้างบนอ่ะหยุดหยุดหยุดพูดก่อนหยุดพูดก่อน
นี่ผม
จะขอบจะขอบ
พี่ดำ
ใจเย็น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 
มาผมมา
ไม่
เออ
คนเนี้ยคนเนี้ยคือหยุดพูดก่อน
เดี๋ยวนึงนึงนึง
ให้เขาเคลียร์
พอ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 
ขอคุยจะขอบแป๊บนึงจะขอบมานี่หน่อย ขอบมานี่ก่อน จะขอบ
มันไม่ไปหรอกผมพูดไม่ฟังเลย
จะขอบจะขอบ
เออเข้าใจ
พูดกับมึงไปแล้วนะพูดกับมึงไปแล้วนะ
จะขอบจะขอบ
พี่จะช่วยเขาแล้วนะถ้าทำอย่างเงี้ย
พี่
มันต้องหยุดก่อนตอนเนี้ย
มานี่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 จะขอบมานี่มานี่
ใจเย็นเดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวเคลียร์ให้เคลียร์ให้
จะขอบมานี่มานี่
เออเข้าใจเราเข้าใจเราเข้าใจ
อะไรอ่ะ
โอเคโอเคผม
ไปก่อนไปก่อน
นะพี่ขอโทษด้วยนะพี่ขอโทษด้วยนะพี่ขอโทษด้วย
ไปไป
ไปก่อน
ขอโทษนะขอโทษนะพี่ขอโทษนะ
ขอโทษนะขอโทษนะ
ภาระไอ้ภาระพี่ขอโทษด้วยนะ
จะขอบ
ครับอา
จะขอบ
ครับอาพลักษ์ครับไงครับ
จะขอบจะพูดว่าไม่เกี่ยวไม่ได้นะนั่นมันคนของแก๊งนะนะ
เออกูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษแทนมันด้วย
ไม่แล้วจะขอบจะขอบเดี๋ยวผมขอคุยจะขอบพี่ จะขอบ คน
ขอโทษนะพี่ขอโทษแทนมันด้วยนะพี่ขอโทษพี่คุมมันไม่อยู่ว่ะ
จะขอบจะเอาไง จะได้คุยกับอ้นให้
ก็ผมได้ตลอดนะครับได้ตลอดไม่ติดครับ
ไม่แล้ว ไม่แล้วทำไมจะขอบมีอะไรกับอ้นอ้นไปทำอะไรให้
จะขอบพี่เข้าใจเข้าใจ เดี๋ยวให้พารามาคุยก่อนนะ
จะขอบพูดว่าไม่เกี่ยวกับอาไม่ได้เพราะว่าอ้นเป็นคนของอา ตอนเนี้ยถ้าจะขอบใจร้อนอ่ะ ไปสงบสติอารมณ์ก่อน
ได้ครับก็เดี๋ยวได้เรื่อยๆครับ ทำงานก็ระวังนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยคุมมันไม่อยู่
แก๊ง แก๊งแก๊งทำทรัพยากรมามึงจะเอามาเสียอย่างนี้เหรอ อ่ะมึงมึงจะไม่ฟังใช่ไหม คำถามกูคือมึงจะไม่ฟังใช่ไหมมึงจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ฟังครับถ้าไม่ฟังผมลงไปใส่แม่งแล้ว
กูก็รู้กูเข้าใจมึงใจเย็นก่อนได้ไหม ตอนนี้มึงก็รู้คนห้ามมันเยอะอ่ะ มึงก็ใจเย็นก่อนดิ ไอ้เหี้ยมึงจะเล่นมันเมื่อไหร่ก็ได้ มึงต้องรอให้เรื่องมันเงียบก่อนไอ้เหี้ยมึงโดนจับตอนนี้มึงก็เสียแต่เงินเปล่าวะ อ่ะมึงแค้นตัวไหนมึงแค้นตัวไหนอ่ะมึงชี้ดิมึงแค้นตัวไหน
ผมหัวเกรียนครับ
มันทำอะไรมึง โอ๊ย มันทำอะไรมึง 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 จะขอบ
พูด
มันทำอะไรมึง
นิดหน่อย
มันพูดว่า
ในผับ
มันพูดว่า
ผมก็แค่พูดไปว่าหิวก็แดกข้าวห้าวก็แดกตีน
เออแล้วยังไงต่อ
แค่นั้นครับก็ไม่
แล้วยังไงต่ออ้าวแล้วแล้วมันเกิดเรื่องจากอะไรอ่ะ แค่นั้นเหรอ
ใช่ครับ
แค่นั้นเลย
ใช่ครับ ทุกคนก็ได้ยินอ่ะแต่มันเดินมาหาผมเดินมาถามผมทำไมแล้วมันคล่องอะไรมันเดินมาแบบนี้มันคล่องอะไร
เออมันเดิน
คนอื่นไม่เดินมาถามผมอ่ะ
เข้าใจมาแล้วมันว่ามึงว่าไง
มันก็บอกพูดอะไรนะครับหิวเลยนะครับผมก็หิวก็แดกนะก็แค่นั้นไม่มีอะไรครับ
อ่ะตัวไหนหัวตัวไหนที่เดินไปใช่ไหม
ใช่ครับไอ้ก็ขึ้นรถ
โอเคตามนั้น
จาขอบถ้ามึงอีกที
จาขอบจาขอบพอ
ไม่มีอะไรผมแค่ถ่ายรูป
มึงนะ
ผมแค่ถ่ายรูป
ปล่อยมันปล่อยมันถ้ามันถ้ามันจะต่อยก็ให้มันโดนจับไปแค่นั้นน่ะถ้ามันไม่ฟังก็ปล่อยตามนั้น
ผมแค่จะถ่ายรูปครับไม่มีอะไรรู้จักวิธีเล่นฉลาดฉลาดป่ะไอ้น้อง